สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะทำ ผัดพริกแกงนะ ผัดพริกแกงหมูกรอบนะคะ ผัดพริกแกงหมูกรอบนะคะ เครื่องประกอบมันก็จะมีนะคะ อันนี้มีหมูกรอบนะคะ หมูกรอบนะ แล้วก็มีพริกนะคะพริกแกงนะคะพริกแกงตำหยาบนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะ แล้วก็มี ใบมะกรูดนะคะ มีใบมะกรูด แล้วก็เครื่องปรุงมันก็จะมี น้ำตาลน้ำปลา นะคะ น้ำตาลน้ำปลาอันนี้แล้วก็ใส่ ลงไปแล้วนะคะ อันนี้ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ หมูนะคะ หมูกรอบอันนี้เราทำไว้แล้วนะคะทำไว้แล้ว หมูกรอบที่เราทำไว้แล้วนะ เพียงแต่เราเอามาอุ่นนะคะ เอามาอุ่น เอามาทอดอีกทีหนึ่งให้กรอบมากขึ้นนะคะ ทอดเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เหลืองกรอบนะ ให้เหลืองแล้วก็กรอบนะคะ ให้เหลืองกรอบก่อนนะ ทอดให้เหลืองกรอบ แล้วก็ถึงจะได้ใส่พริกแกงลงไปนะคะ นะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือง ยังไม่รับค่ะ ค่ะ อันนี้พริกแกงที่ใส่นี่ก็แล้วแต่นะคะ พริกแกงที่เราใส่นี่แล้วแต่นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะแล้วก็กะพอประมาณนะคะ พอประมาณ อันนี้เราใช้หมู เราใช้หมูสามชั้นนี่ หมูสามชั้นประมาณ3 ขีดนะ3 ขีด 3 ขีดนะคะแล้วก็พริกแกงก็ประมาณสักขีดหนึ่งนะคะหรือถ้าชอบเผ็ดก็ต้องขีดครึ่งนะคะ นะคะเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะใส่ถั่วฝักยาวลงไป ถั่วฝักยาวนี้ก็กะเอานะคะ ชอบผักมากก็ใส่เยอะนะคะชอบผักมากก็ใส่เยอะได้นะคะ นะคะคนให้เข้ากันนะคะคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วแล้วก็จะใส่นะคะรสดีนะคะรสดีนิดนึงนะคะรสดีนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายนี่1 ช้อนโต๊ะนะคะ1 ช้อนโต๊ะ1 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วน้ำปลานิดหน่อยนะ น้ำปลาประมาณ1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยลงไป น้ำมันหอยนี่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะ2 ช้อนโต๊ะ นะคะ2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นผัดพริกแกงนะที่ผัดพริกแกง ถั่วฝักยาวนี่แล้วแต่เราจะชอบนะคะก็2 ขีดหนึ่งหรือ2 ขีดก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะ นะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว แล้วก็ช่วงที่เราผัดนะคะเราก็ชิมรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าผัดพริกพวกนี้ผัดเวลาผัดพริกนะคะผัดพริกขิงก็เรียกผัดพริกขิงนะผัดพริกแกงพวกนี้นะคะรสชาติมันจะ มีหวานนะคะมีหวานกับเค็มสองอย่างนะคะ หวานเค็มแล้วก็เผ็ด หวานเค็มแล้วก็เผ็ดนะคะเดี๋ยวคุณยายตักใส่จานก่อนนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป นี่นะคะ โอเค อันนี้ผัดพริกแกงนะผัดพริกแกง เป็นการผัดพริกแกงหมูกรอบนะคะ ผัดพริกแกงหมูกรอบนะ คะรสชาติมันก็จะมี3รสนะคะมีเผ็ดนะคะมีเผ็ดแล้วก็มีหวานมีเค็มนะคะมีหวานมีเค็มแต่อันนี้รสชาติมันจะออกหวานหวานนำหน้านิดหน่อยนะคะ เป็นการทำหมูเอาหมู3ชั้นนะคะเป็นทำหมูกรอบนะคะทำหมูกรอบเสร็จแล้วแล้วก็เอามาผัดกับน้ำพริกนะคะผัดกับน้ำพริก พริกแกงนะคะผัดพริกแกงแล้วก็ปรุงเครื่องนะคะแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไป นะคะใบมะกรูดนี่มันทำให้ รสชาติอร่อยด้วยนะคะรสชาติหอมอร่อยนะคะ โอเคค่ะก็จบการทำผัดพริกแกงหมูกรอบนะคะผัดพริกแกงหมูกรอบใส่ถั่วฝักยาวนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ